กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยากจะกรี๊ดให้สลบคาสังเวียนนี้จริงๆเจ้าค่ะ เมื่อ 6 หนุ่ม Super Junior เขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลจากเกาหลี มาปรากฏร่างในงาน 12 plus Miracle Day Be My Princess ที่จัดขึ้นณสยามพารากอน เพื่อค้นหาสาวผู้โชคดีให้กลายเป็นเจ้าหญิงของเจ้าชายทั้ง 6 ส่วนสาวผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าหญิงก็จะได้รางวัลเป็นของที่ระลึกจากหนุ่มๆ SJ and อ้อมกอดอันแสนจะอบอุ่นแบบเนี้ย ว้าวว้าวเห็นภาพบาดตาบาดใจแล้วปรี๊ดขึ้นสมองทันทีเจ้าค่ะ ได้ชิม อุ๊ย ได้ยนความหล่อกันไปพอหอมปากหอมคอ ก็เปลี่ยนมายนความสวยของสาวมากความสามารถอย่างน้อง Yaya นางนี้กันบ้างดีกว่าค่ะแหมได้ใกล้ชิดหนุ่มๆทั้ง6สักขนาดเนี้ย อยากจะรู้จริงๆ ว่าสเปคหนุ่มๆของคุณน้อง Yaya จะเป็นแบบ6หนุ่มนี้หรือเปล่า ชีจะเมาให้ฟังนะบัดนี้
<laughs> หนูไม่มีสเปคค่ะ แต่พี่เขาก็แบบเป็นกลุ่มที่ผู้หญิงกรี๊ดทั้งประเทศใช่ไหมคะวันนี้หนูไม่ได้เป็นเจ้าหญิงนะคะ หนูเป็นแวมไพร์ ในโฆษณาค่ะ ก็จะเป็นธีมที่เกี่ยวกับแวมไพร์อะไรที่ลึกลับอะค่ะ
แหมถึงจะเป็นแวมไพร์แต่ความสวยใสก็เข้าขั้นเจ้าหญิงแห่งวงการเลยนะหนูขา
ถ้าเป็นเจ้าหญิงก็ต้องเป็นคนที่นิสัยดี มองโลกในแง่ดี
โถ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 ทำเป็นพูดไป ตำแหน่งเจ้าหญิงอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี่ละจริงไหมคะคุณผู้ชม